ครับสำหรับ บริษัทของผมนะครับ อยู่ที่ อำเภอ เฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดสระบุรี ครับผม อยู่หน้าอำเภอเลยครับ ก็เราทำแบบ ธุรกิจครอบครัวนะครับ สวัสดีครับผมหนึ่งพลพงศ์นะครับ ก็ อีกคลิปหนึ่งนะครับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคืออย่างนี้ครับ มีเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับถามเข้ามาเยอะมากที่ทำงาน ทำงานได้และมาถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็มาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็ มีเพื่อนที่ดีนะครับ ก็ ชักจูงนะครับช่วยกัน ก็เลยมาเปิดมาเป็นบริษัท ถึงจะเป็นบริษัทเล็กๆนะครับแต่ผมก็สามารถที่จะรับงานได้เนาะ ตอนนี้ก็งานผมมีอยู่ เอ่อ เจ็ด เจ็ดไซต์นะครับ เจ็ดไซต์สี่จังหวัด ห้าจังหวัดนะครับคือตอนนี้ก็ สระบุรีหลักๆเลยนะครับบริษัทผมก็อยู่ที่สระบุรีนะฮะ สระบุรี ปทุมธานี นนทบุรี แล้วก็นครนายกนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานคร ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่เขาถามมานะครับว่า เป็นมาอย่างไรนะครับเป็นไปเป็นมายังไงนะฮะถึง มาเป็นผู้รับเหมารับสร้างบ้านได้คืออย่างนี้ครับ ผมทำงานนะครับทำงานก่อสร้างเนี่ย ทั้งชีวิตผมเนี่ยอาชีพผมคืออาชีพก่อสร้างนะครับทำก่อสร้างมา ก็ เกือบสามสิบปีแล้วครับนะครับตั้งแต่เป็นลูกน้องเขานะครับ ครับผมเริ่มต้นจากเป็นลูกน้องเขาเหมือนกับ ช่างก่อสร้างทั่วไป เจ้านายรักพูดง่ายๆครับด้วยที่ความที่เราเขาบอกเขาบอกนะฮะว่าผมเป็นคนขยัน ผมเป็นคนใฝ่รู้ คือผมอยากเป็นนะเข้าใจนะความเข้าใจเราเราคิดว่าเราคิดไปเองนะฮะว่าเขาทำงานสบาย เขาไม่ต้องมาลงมือทำงานแบบเรานะฮะอันนี้ผมพูดถึงโฟร์แมนเนาะ เขาไม่ต้องลงมือมาทำงานกับเรา ค่าแรงก็ได้มากกว่านะครับแค่เขาชี้นิ้วใช้งานเราอะไรประมาณนี้ซึ่งณตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเขาต้องรับผิดชอบขนาดไหนนะครับกับงานรับผิดชอบมอบหมายจาก เจ้าของบริษัทก็ดีนะครับหรือว่าเป็น เฒ่าแก่ก็ดีที่มอบหมายงานให้เขามาแล้วเขาก็มาใช้พวกผมนะครับตอนนั้นเราก็มองดูว่าเขาสบายเขาเท่เราอยากเป็น นะครับสุดท้ายแล้ว ด้วยที่เรา ใฝ่ที่จะรู้ใฝ่ที่จะเป็นนะครับ ผมก็เป็นคนงานทั่วไปเหมือนคนอื่นเขานะครับเพียงแต่ว่า ผมสงสัยอะไรเนี่ยผมต้องการรู้อะไรผมก็อยากรู้ ผมก็จะขวักไขว่ของผมนะฮะอ่ะในเมื่อเราทำงานแล้วเนี่ย แบบก็คือประมาณนี้นะครับ อ่า สมัยก่อนก็จะมีแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นแบบพิมพ์เขียวนะฮะก็จะประมาณนี้แล้วแต่ว่าเขาจะปริ้นอะไรออกมาให้เราทำงานซึ่ง ผมเองไม่รู้หรอก กระดาษเนี่ยมันคืออะไร นะครับลูกพี่เขาดูนี่นี่นั่นแล้วเขาก็สั่งงานเรา คราวนี้มันเกิดจุดพีคของผมนะครับ ผมอยากรู้ เย็นมาหลังเลิกงานนะครับ ก็เราเข้าไปหาลูกพี่เลยนะฮะหาโฟร์แมนคนนั้นแหละครับ ก็ไปถามเขา เขาไม่ตอบนะครับเขาไม่บอกเขาไม่บอกเราเลยเพียงแต่ว่าเขาเปิดแบบ เขาก็ให้แค่บอกว่าเนี่ยสัญลักษณ์ ไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรตัวนี้คืออะไรก็คือ เนี่ยแบบมันจะมีสัญลักษณ์ของของตัวมันเองอยู่นะฮะอย่างคานโครงสร้างเนี่ยคานเสาเนี่ยเสาก็ C ใช่ไหมครับ แต่ละขนาดก็จะมี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับว่าเสาแต่ละขนาดมันขนาดไหนอะไรยังไงคานก็เขามีตัวย่อใช้ B บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ว่ากันไปแล้วแต่ขนาดคานนะครับซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ไงฮะเขาแค่อธิบายมาแค่นี้ ผมก็ อ่ะยังไงยังไงเราต้องเป็นให้ได้เราต้องรู้ให้ได้นะครับเราจะไม่หยุดนิ่งเฉยแค่ตรงนั้นนะครับนั่นคือความคิดของผม กลางคืนนะฮะในเมื่อลูกพี่สมัยนั้นนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาจะห่วงวิชากัน นะก็ไม่เป็นไรกลางคืนเขานอนเขาหลับเขานอนกันหมดแล้ว ผมไฟฉายอันนึงนะครับก็ กับแบบเล่มนึงที่ลูกพี่บอกเมื่อตอนหัวค่ำนะฮะตอนที่เกริ่นไปไปที่ผ่านมาที่ผมเกริ่นไปแล้วนะฮะ ผมก็เอาไปดูกลางวันผมทำงานผมก็เป็นช่างก่อสร้างกับเขานี่แหละ ผมจำได้ว่า ตอนนั้นน่ะทำคานมันเป็นคานตลาด แถวจตุจักรฮะเซเว่นเดย์ผมจำได้ก็คือกลางวันเนี่ยผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคานตัวเนี้ย มันถึงใหญ่กว่าคานตัวนี้แล้วทำไมคานตัวเนี้ย เหล็กมันเยอะกว่าคานตัวนี้ แล้วแต่ละคานทำไมเหล็กมันไม่เท่ากัน ผมเริ่มเกิดความสงสัยผมก็เลยกลางคืนนะฮะเราก็ไม่กล้าที่แบบว่าอายเขาพูดง่ายๆเขาไม่บอกเราไม่เป็นไร ผมก็เอา สมัยนั้นผมเรียกกระดาษผมไม่รู้ว่าเป็นแบบนะฮะกระดาษเป็นปึ้งๆแบบเนี้ย กับไฟฉายอันนึงผมก็ไปส่องแล้วผมก็มาดูเพราะว่าลูกพี่บอกว่ามันจะมีรหัสของมัน บี หนึ่ง บี สอง อะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าไปดูในแบบเออ ไอ้นี่ บี หนึ่ง บี สอง อะไรนะคานมาขนาดนี้เหล็กขนาดนี้ นั่นนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมก็อ่ะ เริ่มรู้เริ่มเริ่มเข้าใจงานมาตอนนั้นผมอายุยี่สิบสองนะครับ หลังจากนั้น หนึ่งปีผ่านไป ผมขยับ จากช่างก่อสร้าง ผมขับรถได้ไงฮะ อ่ะขับรถแล้วก็ พอพื้นฐานแล้วเป็นงานแล้ว ก็เป็นหัวหน้าเป็น headman เขาไม่เรียกว่าโฟร์แมนสมัยนั้นเรียก headman ผมก็คุมงานตั้งแต่นั้นเรื่อยมา ครับพอผมอายุยี่สิบห้าปีผมเริ่มเหมางาน ครั้งแรกออกมาเหมาเองเลยฮะ ไม่ได้อยู่กับลูกพี่แล้ว นะครับซึ่ง เราคิดว่าเราทำได้ไงครับนะฮะผมออกมาเหมางานตั้งแต่อายุยี่สิบห้าแรกๆก็เริ่มเหมาค่าแรงนะครับก็เล็กๆน้อยๆไปผมจำได้ว่าสมัยนั้นงานแรกที่ผมเหมาก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ โรงพยาบาลนวนครสอง ผมเริ่มเริ่มเหมางานเล็กๆก่อฉาบเล็กๆมา แล้วก็ค่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจน ผมเข้ามาอยู่บริษัท Royal House นะครับหลายๆท่านอาจจะรู้จักบริษัท Royal House เนี่ย เอ่อเขารับสร้างบ้านโดยตรง ซึ่งมาตรฐานงานเขาดี จากเรา พอจะรู้พอจะเป็นนะฮะเราสามารถเราทำได้แต่ว่าฝีมือเราก็ยังไม่เก่งนะฮะเพราะเราก็ประสบการณ์ยังน้อยตอนนั้นนะครับพอเข้ามาอยู่ Royal House เนี่ยผมได้ประสบการณ์เยอะมากเกี่ยวกับการสร้างบ้าน ครับผม อ่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่ถามมาบอกว่า มีใครเป็นแรงบันดาลใจไหม ถึงจูงใจให้เรามาทำจุดนี้ จริงๆแล้วเนี่ย มันเกี่ยวกับนะครับสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนบ้านนอกเนาะต่างจังหวัด เกี่ยวกับครอบครัวของเราซึ่งเราเกิดมาในครอบครัวยากจนนะครับ เอ่อเราไม่มีไร่ไม่มีนานะครับไม่มีไร่มีนาทำแบบ ชาวบ้านเขานะครับส่วนใหญ่คนบ้านนอกเราเขาก็ต้องมีไร่มีนาเขาก็ประกอบอาชีพทำไร่ทำนากันอยู่บ้านส่วนผมครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่ยากจนนะฮะ ในเมื่อเราไม่มีไร่มีนาทำเนี่ยก็เลยเข้ามาทำก่อสร้าง ในเมื่อทำก่อสร้างแล้วเนี่ย ดวงผมมาทางนี้ด้วยมั้งนะฮะ ผมก็ไม่อยากไปทำงานอื่นนะฮะสมัยนั้นเพื่อนๆเขาทำโรงงานกันก็มีมาชวนกันนะฮะก็ไปนะฮะไปแต่ว่า มันสู้ก่อสร้างไม่ได้ผมก็อยู่ก่อสร้างมาตลอด ส่วนแรงบันดาลใจก็ ย้อนกลับไปหาโฟร์แมนคนนั้นนะครับทุกวันนี้ก็คบกันอยู่นะครับ เอ่อเขาชื่อพี่แป๋งนะครับ นะครับพี่แป๋งหรือว่า วิชาญรุ่งเรืองครับ คนนี้ก็มีบทบาทในชีวิตผมก็คือ ส่วนหนึ่งนะฮะที่เขาทำให้ผม มีวันนี้ได้เพราะอะไรเพราะที่เขาบอกว่าแบบเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ของมันอยู่ A B C อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปที่ คุยไปก่อนนั้นนั้นนะครับซึ่งเขาก็จะไม่บอกเราไม่บอกอะไรมากนะครับแต่แค่นั้น ผมก็ได้ความรู้ละแล้วผมก็เริ่มเป็นมาและอย่างหนึ่ง เขาก็ดันผมไงฮะ จากที่เราเป็นช่างก่อสร้างให้หนึ่งเราขับรถได้เพราะงานสมัยนั้นงานมันเยอะนะครับผมขับรถได้ผมก็พาคนงานทำงานแล้วเราก็คุมงานด้วยเขาก็มีส่วนนะครับพี่แป๋ง และอีกท่านหนึ่งพอผมมาอยู่รอยัลเฮาส์นะครับ เขาสอนผมดีมาก คุณศักดาโควิสุทธ์นะครับ สมัยนั้นแกเป็นบอสใหญ่เจ้าของ Royal House เลยครับ หลายๆท่านน่าจะรู้จักเนาะ บริษัท Royal House ก็เป็นบริษัทอันดับต้นๆบริษัทรับสร้างบ้านอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ คืออย่างนี้ครับ คุณศักดาเนี่ยเขาสอนผมอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า เอ่อ เราสร้างบ้านเนี่ยให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านให้ลูกค้าดีนะครับให้ลูกค้าพอใจลูกค้า happy เราก็จะได้อานิสงส์บุญตรงนั้นไปด้วยผมก็งง มันได้บุญยังไงวะเราไม่ได้เข้าวัด <laughs> ใช่ไหมครับมันจะได้บุญได้ยังไงเราไม่ได้ไปทำบุญกับพระกับเจ้าอะไรอย่างนี้ ซึ่ง จนเข้าใจว่าอ๋อ พอเราสร้างบ้านให้เป็นที่พึงพอใจกับลูกค้าแล้วเนี่ย แล้วลูกค้าหรือว่าเจ้าของบ้านนั้นๆนะครับเขา happy เขาพอใจเขาก็จะ สรรเสริญเยินยอเราชมเราเฮ้ยช่างนู้นนี่นั่นคนนี้อย่างนี้นะนี่นะ คำชมนี่แหละฮะนะครับมันก็เป็นคล้ายว่าเป็นบุญ ผมก็เลยเชื่อเชื่อ คุณศักดานะครับ นะครับที่ที่ตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะเราไม่ได้เข้าวัดแค่สร้างบ้านให้ลูกค้าดีเนี่ยเราจะได้บุญแบบไหน อ่ะเข้าใจความหมายเนาะครับว่าบุญมาจากไหนนะครับและอีกเรื่องนึง เขาบอกว่า ลูกน้องเราอ่ะอย่าไปห่วงวิชาให้เราสอนลูกน้องแล้วเราไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าลูกน้องเราเป็นแล้วเนี่ยเขาก็จะหนีเราเขาก็จะไปทำมาหากินของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องกลัวขอให้เราสอนให้เขาเป็น นะครับพอพอเขาเป็นแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เอาวิชาตรงเนี้ย ความรู้ที่เขามีเนี่ยเขาก็ไป เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเมียเขาอะไรประมาณนั้นเราก็ได้บุญไปอีกนะครับนี่เป็นคำสอนของคุณศักดาโควิสุทธ์นะครับบอสใหญ่แห่งรอยัลเฮาส์สมัยนั้นนะครับผมก็ออกจากรอยัลเฮาส์มาได้สัก สี่ห้า ปีละผมก็มาเปิดบริษัทของผมทำเองนะครับ นะครับก็บริษัทผมก็บ้านนี้ดี บริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับแล้วก็ ที่ทำช่อง YouTube ขึ้นมาเนี่ย นะครับก็ด้วยแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมได้ไปรู้จักกับ พี่เหลือนะครับหรือว่าพี่เหลือเฟือมกโจ๊กนะครับเขาก็ทำช่อง YouTube กันอยู่นี่แหละ ไอ้แรกๆเราก็ไม่กล้าทำหรอกไม่กล้าที่จะมานั่งคุยแบบนี้อายกล้อง <laughs> พูดง่ายๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมันก็ยังตะกึกตะกักอยู่ก็ ไม่ว่ากันเนาะเราเพิ่งจะเริ่มทำ และอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ อีทนะครับคุณอีท อีทโปงลางนะครับนะครับคุณหรือว่าคุณสมพงษ์คุณาปฐม คนนี้ก็ ผมเรียกว่าอาจารย์แล้วกันเนาะเขาก็สอนเรื่อง YouTube นี่แหละ เขาก็บอกว่าพี่หนึ่ง สองปีข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวตนในโซเชียลเนี่ย เราจะไปคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะพี่ เราต้องมีทำไปเถอะ YouTube เนี่ย แต่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องมาสร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะครับใครถนัดทางไหนก็ทำทางนั้นไป ซึ่งผมก็เชื่อเขาแล้วผมก็เนี่ยเริ่มทำเริ่มทำครับผม ก็สุดท้ายนี้ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ ทำคลิป ที่มีสาระ หรือไม่มีสาระ <laughs> มันจะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับมันจะคละกันไปนะครับนะครับสุดท้ายนี้ก็นั่นแหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ